เรียกว่าคลิปนี้มาส่งต่อความน่ารักในความรักกันค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าทำเอา FC แฟนคลับกรี๊ดลั่นสนั่นกันอีกแล้ว กับความรักครั้งนี้ของนางเอกสาวคนสวยเบลล่าราณี และนักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์ค่ะ ที่ล่าสุดก็มี FC แฟนคลับ ได้บังเอิญเจอเบลล่าวิลที่ร้านอาหารพร้อมกับเขียนแคปชั่นคำว่า ฮือฉันนั่งโต๊ะกินข้าวข้างพี่เบลกับคุณชวินเลย น่ารักกันสุดๆ เหมาะสมกันมากค่ะ และยังเก็บภาพน่ารักน่ารักตอนเจอวิลกับเบลล่าไปทานข้าวด้วยกัน พร้อมกับบอกต่ออีกด้วยนะคะว่า แนบรูปไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่ได้อยากแมสอะไรด้วย และถ่ายไว้หนึ่งรูปถ้วนเท่านั้น ระหว่างที่นั่งโต๊ะข้างๆ ไม่คิดจะถ่ายด้วย เดี๋ยวขัดจังหวะคนเขาหวีดกัน งานนี้ทำเอาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียวละค่ะ ว้าวว้าวว้าวคนมีความรัก เขาสวีทกันแบบนี้ ก็น่ารักไม่ไหวไปเลยใช่ไหมล่ะคะ